โอ้ม้วนม้วนเสื่อลำแพนครับ ม้วนทีละสิบแผ่น <laughs> ฮะผมม้วนคนเดียวห้าแผ่นยังม้วนไม่ได้เลยหนัก โอ้โหใช้กี่คนแล้วครับเนี่ยสี่คนเลย ม้วนเสื่อลำ ฮะ โอ้โหเครื่องจักรอย่างดีเลยดูดิฮะ โอ้สวยเลย <laughs> นี่ อันนี้อย่างคัดครับนี่สวยเลยครับ
นี้ก็เป็นไผ่อัดขนาดหนึ่งมิลเนาะหนึ่งมิลนี่เราก็เอาไปใช้ทำพวกไอ้ฝ้าเพดานอะไรก็พอได้นะพี่ๆเขาเอาไปทำพวกงานกระท่อมอะไรพวกเนี้ยเราก็จะคัดและจัดส่งให้กับลูกค้ามาบางบางคนก็ให้ม้วน บางคนก็ไม่ให้ม้วนเนาะบางคนอันนี้อ่าก็อยู่ที่ประมาณสามมิลนะอ่าอันนี้แผ่นสามมิลมันมีแผ่นสามมิลหนึ่งมิลอย่างเงี้ยสี่มิล หกมิลแปดมิลอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปอยู่ในภาคของการจัดส่งให้กับลูกค้าเนาะ
ถ้าเราเราเราไปก่อนมันก็จะได้ลงก่อนนะ ครับ เราก่อนตอนเย็นโทรบอกเลยว่าส่งตอนเช้าบอกเขาเลย
ลูกค้าไปเป็นตัวแทนต่างๆที่ว่ารับไปจำหน่ายตายต่อเงี้ยบางคนก็นำไปสร้างรีสอร์ทบางคนก็สร้างเอาไปสร้างบ้านเงี้ยที่เห็นเป็นมันม้วนอะม้วนหนึ่งมันมีอยู่สิบแผ่นเนาะ
อ๋อ
ที่เขาจัดค่าค่าค่ากันไป
พออยู่ก็ไม่ถึงไม่ถึงสามตันประมาณสองตันแปดยังไม่ถึงเลย
ที่เขาเอาขนาดสี่มิลหกมิลแปดมิลสิบมิลอย่างเงี้ย
รวม
เราก็จัดส่งให้
ฮะ
ตามร้านค้าตัวแทนต่างๆแล้วก็เอาไปลงตามร้านค้าเป็นเส้นทางผ่านอย่างเงี้ย เจ้าผมจะจัดของส่งส่งก่อนเนาะ ว่าไออันไหนลงก่อนอันไหนลงหลังก็จัดไปตามนั้นนะครับผมกับม้วนนี้เจ้านี้ลงก่อนอย่างเงี้ย เราก็จะจัดส่งให้ว่าเจ้านี้ลงสิบม้วนนะร้อยแผ่นนะอย่างเงี้ยครับผมบางคนก็จะเอาสี่มิลลงก่อนนะอย่างเงี้ยครับผมเราก็ต้องเอาตั้งเอาตั้งไว้ข้างๆก่อนอย่างเงี้ยถ้างั้นการลงจะลงลงข้างล่างขึ้นไปหาข้างบนอ่ะมันจะลงยากครับผม ในการจะส่งของแต่แต่แต่ละล็อตแต่ละเซตเนาะพี่ๆบางคนบอกว่าเออเอาหนึ่งม้วนสองม้วนอย่างเงี้ยถ้าอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตัวแทนจำหน่ายก็ให้ไปรับที่ตัวแทนจะไอ้จัดจัดจำหน่ายนะราคาก็พอๆกันนั่นแหละครับผมอย่างพี่ๆเขาจะอยู่แถว
ครับ
สมุทรปราการสมุทรสงครามบ้านแพ้วอย่างเงี้ยครับผมก็ไปรับตามตัวแทนได้เนาะมีพี่ๆเขาก็อยู่จะอยู่หลายๆที่เนาะว่าเราจะเอาไปจะจำหน่ายตรงจุดไหนอย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วลูกค้าก็อาจจะเอาไปทำกระท่อมนะพวกหนึ่งมิลที่ว่าแบบน้องเขาแบกอยู่นี่นะขนาดหนึ่งขนาดประมาณสักหนึ่งมิลอย่างเงี้ยม้วนหนึ่งก็ทำเป็นสิบแผ่นเมื่อก่อนทำม้วนละห้าแผ่นครับผม ค่าค่าจะส่งเวลาส่งทางพัสดุราคามันก็ค่อนข้างจะแพงเนาะ อ่าถ้าเราส่งอย่างเงี้ยราคาค่าจะส่งก็จะถูกครับผม ในการที่ว่าทำเนาะพี่ๆบางคนก็จะเอาแต่สี่มิลจ๋าอย่างเดียวอย่างนี้ก็มีนะ อ่าสี่มิลหกมิลแล้วก็จัดสิบมิลแล้วก็หาพื้นที่ว่างก่อนอย่างเจ้านี้ก็จะเอาอ่าไม้สิบมิลลงอย่างเงี้ยอ่าเอาสิบสิบมิลขึ้น อ่าน้องๆเขาก็จัดมานะบางคนก็จะเอาอ่าหนึ่งมิลหนึ่งมิลอ่าขึ้นอย่างเงี้ยอ่าก็ก็จะส่งให้เป็นเป็นล็อตๆไปครับผม ในการที่ว่าภาคเลยที่เราจะส่งให้กับลูกค้าเนาะ
ถ้าถ้าถ้ากิ้งเขาได้ได้พอดีนะ
อ่าลูกค้ามันมีอยู่มันมีเป็นสายอ่ะจะลงทางสายภาคตะวันออกเนี้ยเราก็จะจัดสายให้ทางทางภาคตะวันออกเลย บางที่เป็นทางสายใต้เนี่ยนะ เพราะว่า อ่า บางครั้งสายภาคอีสานอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะนำ เอ่อ ลูกค้าอยู่ตรงจุดไหนอย่างเงี้ยเนาะ พี่ๆเขาก็จะวิ่งตระเวนส่งให้กับร้านค้าตัวแทนต่างๆกับทีมงานอย่างเงี้ยครับผม อ่า บางคนที่ว่า อ่า มารับเองก็มี พี่เขาใส่รถกระบะใส่อะไรมาอย่างกระบะ กระบะเที่ยวหนึ่งก็ใส่ได้ไม่เยอะนะ กระบะนี้ก็ใส่ได้ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อย แผ่น อยู่ที่ความหนาของชิ้นงานด้วยครับผม ถ้าเอาแต่หนึ่งมิลหนึ่งเดียวเนี่ย หนึ่งมิลเป็นที่เป็นม้วนอยู่อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นหนึ่งมิลนี่ก็จะอยู่ที่ใส่ได้ ถ้าไม่ ถ้า ถ้า ถ้ายังไม่ได้ม้วนนะ จะใส่ได้ประมาณพันกว่าแผ่นเนี่ยแหละครับ
ถ้าถ้ามันมีความต่างอ่ะเปิดก็
อ่าพันกว่าถ้าเราม้วนเสร็จแล้วก็ใส่ได้ไม่เยอะหรอกครับ
แบบแบบได้ใจอย่างไรอ่ะ พี่ผมดิ้นเลือกงานมีสองด้านภายในเนาะ
แต่ถ้าเป็นขนาดสักหกมิลอย่างเงี้ยนะ หกมิลที่เห็นที่ ที่ ที่ ที่เป็นตั้งอยู่อย่างเงี้ย
แต่สี่มิลนี่ผมว่ามันมันดีเหลือสามมิลเนี่ยนะ
ก็จะใส่ได้ อ่าประมาณหกร้อยแผ่น เต็มที่อะครับห้าร้อยหกหกร้อยแผ่น
ถ้าอย่างกับสามมิลนี่มันแค่สองแผ่นนะ
เพราะว่ามันมันจะสูงเนาะ เพราะว่ากระบะนี้
สี่มิลนี่เขาใช้เครื่องช่วยเครื่องขายแล้วก็
ไอ้คอกคอกรถกระบะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักเมตรสามสิบ
สามมิลกับสี่มิลอันไหนราคาใกล้กว่ากัน
ประมาณเมตรสามสิบ หรือว่าเมตรสี่สิบเซนเนี่ยแหละครับ คอกอันหนึ่ง เพราะว่าอย่างกับสี่มิลเนี่ยเราก็คำนวณออกมาเนาะ
สามมิลแพงกว่าอ๋อ
น้ำหนักแผ่นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณแปด เจ็ดโลถึงเก้าโล อยู่ที่ขนาดของไม้นะ <coughs> ถ้าเป็นไม้สี่มิล สี่มิลลายสองด้านน่ะ จะมีละเอียดด้านหนึ่ง หยาบด้านหนึ่งเนาะ อันน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดโล แต่ว่าถ้าเป็นไผ่ขนาดสี่มิลเหมือนกัน แต่ว่า อ่า ความ มันจะมีสานเครื่องที่ว่าลายหยาบสองด้าน อันนั้นก็แผ่นหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณเก้าโล ไอ้ขนาดสี่มิลนี่ก็เหมาะกับการที่ว่าจะเอาไปทำพวกผนังเพดานเนาะ พี่ๆบางคนก็เอาไปติดแอร์อย่างเงี้ย ถ้าขนาดหนึ่งมิลมันก็ได้ความสวยงาม แต่ว่ากันแอร์รั่วไม่ได้เนาะ อ่า ถ้าไผ่ที่ว่าเราจะนำ นำไปใช้งานนะ มีความเหมาะสมด้วย บางคนไปติดโครงสร้างห่างๆเงี้ย โครงสร้างนู่นประมาณสัก อ่า ไอ้หนึ่งเมตรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าโครงสร้างหนึ่งเมตรนี่ไผ่หนึ่งมิลก็ไม่เหมาะนะ อ่า เหมาะที่ว่าถ้าจะใส่เพดานใส่โครงสร้างพวกนี้ก็ประมาณนิดหนึ่งเนาะต้องเอาห่างประมาณห้าสิบเซนอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นกระบวนการทำพวกไผ่อัดเนาะ อ่าไม้ไผ่ที่ว่าต้องผ่าต้องตอกเส้นอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนก่อนที่ว่าจะเป็นไม้ไผ่สารอัดสี่มิลเนี่ย
นำมาตอกเส้นเสร็จแล้วก็ต้องนำมาขึ้นรูป
กระบวนการทำงานของมันนะเราต้องเอาไม้มาผ่าไปเป็นเส้นอย่างนี้ก่อน
ในก่อนที่เราจะเอาไปจักสานนะครับ อันนี้แบบเอาไปทำพวกซาไอซาเสื่อเนาะ
ถ้าเป็นสี่มิลนี้ ฝั่งนี้จะสานเครื่องนะ จะสานเครื่องจ๋าอย่างเดียวเลย
เสื่อจำพวกลายลายลายสามอย่างเงี้ยหัวสี่มิล
บางคนก็จะเอาแบบนี้ก็มีแบบสดๆอย่างนี้เลยนะ
ถ้าเป็นสี่มิลนี้จะเอาแบบด้านด้านด้านหยาบที่ใส่ไปด้านหนึ่งนะ
อ่าไม่ไม่ต้องสานอย่างเงี้ยครับ อ่าไม่ต้องอัดกาวก็ได้นะ
ด้านหยาบด้านหนึ่งแล้วก็ละเอียดด้านหนึ่งเงี้ยเอางานกับไผ่
เราก็อัดให้เหมือนกันครับผม บางคนก็ว่าจะเอาเป็นแผ่นเอาไปติดบ้านเลยอย่างเงี้ย
เอาไปพร้อมๆกับการสานมือครับ ถ้าถ้าเราไอใส่ใส่
นี่จะทำเครื่อง แต่ว่าต้องเอามาอัดกาวก่อนนะ
ใส่แบบที่ว่าเราสานมือนะ
ถ้าไม่งั้นมันจะหลุดจะร่อนครับผม
อ่าถ้าเราสานมืออย่างเดียวเนี่ยมันมันจะมันจะช้าได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราจะสานด้วยเครื่องเนาะ
มันจะมีทั้งเปลือกทั้งผิวปนปนปนกันไปเนาะ ถ้าเราจะเอาแต่เนื้อผิวจ๋าอย่างเดียวเนี่ย
ถ้าสานด้วยเครื่องเนี่ยมันก็จะทำให้งานออกมาไว
ราคามันจะสูงแล้วก็การใช้งานของการที่มันจะเปลืองไม้
มาไวแล้วก็เอาไปเอาไปไปนำไปประกอบกับชิ้นงาน
ถ้าเราเอาเนื้อด้วยเนี่ยมันจะได้ประมาณสามสี่เส้นอย่างเงี้ยถ้าเราเอาแต่ผิวมันจะได้แค่เส้น
กับไองานที่เราไปเอาไปสานไปสานมือครับผม
เส้นเดียวเนาะ
อ่าอันนี้ก็ทำจากพวกไผ่สังนวลนะ
ในการที่ว่าเราเอานำขึ้นมาสานบางคนก็จะเอาด้านด้านในออก
ไผ่สังนวลหรือว่าไผ่เฮี้ยอะไรก็ได้
บางคนก็จะเอาด้านนอกออกอยู่ที่
ได้หมดอยู่ที่ว่า หน้างานจะใช้งานประเภทไหนมากกว่าก่อนที่ว่าจะขึ้นมาเป็น
ไม้ไม้จากสานบางครั้งชุมชนก็ทำมาขายให้อย่างเงี้ยนะ
เสื่อสานอัดแผ่นนะครับผม
แต่ถ้าเป็นงานตัวเนี้ยมันจะแข็ง มันต้องสานสานด้วยเครื่อง ไม้ไผ่ที่นำมาสานเนี่ยก็เป็นพวกไผ่เหี้ยเนาะ ไผ่เหี้ยที่ว่าป้องยาวๆนะ ที่มีไผ่เหี้ย ไผ่บง ไผ่ข้าวหลามอย่างเงี้ย ที่นำมาใช้งานใช้ใช้งานที่ว่าในงานจักสานเสื่อลำแพนเนี่ยนะ ถ้าเป็นพวกไผ่เหี้ยเนี่ย ผมก็จะใช้ในการของสานสานมือก่อน สานมือเสร็จแล้วก็นำมาประกบกับสานเครื่องเนี้ยก็จะได้ไอ้ไผ่อ่าขนาดสี่มิลลายสองด้านอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนึ่งมิลก็ใช้แต่ไผ่เนี้ยอย่างเดียวเลยนะสานขึ้นรูปแล้วก็เอามานำมาอัดกาวเลย ที่บางคนก็ผ่ามาเป็นเส้นเลยอย่างเงี้ย ผ่าเป็นเส้นเป็นเส้นความความยาวก็ประมาณอย่างอย่างอย่างต่ำก็ต้องหกสิบห้าเซนนะ อ่าผ่าผ่าเป็นเส้นมาแล้วก็เราก็ซื้อเป็นกิโลได้เนี่ยนะหรือซื้อเป็นป้องก็ได้เป็นป้องเราก็รับซื้อนะ จะตัดยาวหกเมตรก็ได้ตัดเป็นป้องเป็นป้องมาก็ได้ได้หมดนะครับผมว่าบางคนที่ว่าแล้วแต่สะดวกพี่ๆบางคนเป็นรถกระบะแคบบางคนเป็นรถกระบะช่วงยาวบางคนเป็นรถหกล้ออย่างเงี้ย อ่ามันอยู่ที่ว่าความสะดวกของของท่านแต่ละคนเนาะ กับงานที่ว่าทำไอ้พวกไม้ไผ่